เราไปทำธุระกันมาแล้วเรากำลังจะกลับพอดีแต่ไปเจอร้านร้านหนึ่งครับผมพี่ก็คือว่าแบบขี่ผ่านปุ๊บแบบอย่างนี้เลยแบบปวดตาพี่เตะตาผมเลยอ่ะ ก็นี่เลยครับผม <laughs> ราเมนครับผม19 บาทโคตรถูกเขาไม่ใช่แบบเป็น19 บาทที่แบบเป็นชามเล็กๆนะพี่นี่คือเป็นชามปกติเลยชามใหญ่เลยนะฮะ ผมกล้าพูดเลยว่าในโลกนี้ไม่มีที่ไหนถูกแล้วก็อร่อยขนาดนี้แล้วก็ให้เยอะขนาดนี้19 บาทสปาเกตตี้นะผมยังอึ้งเลยนะเนี่ย19 บาทดูดิอุ้ยมันเยอะเกินกำไรมาจากไหนอ่ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eater Chai มหาเทพกินสังหารเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมก็อยู่ที่นี่เลยพี่ก็คนดูบอกว่าผมฟันหลอดูดิฟันหลอผมไม่ใช่ฟันหลอคุณผู้ชมผมไปดัดฟันมานะฮะแล้วก็แบบมันมีช่วงหนึ่งที่เราไปแข่งกินไงพี่ถ้าผมไม่ถอดเหล็กดัดฟันออกก็คือผมก็จะแพ้ไงผมก็จะกินไม่ได้มันกินไม่ถนัดนะฮะก็เลยต้องถอดออกก็เลยต้องแบบเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะว่าผมไปถอนออกไง ก็เลยถอดออกมาสี่ซี่นะฮะข้างล่างข้างบนอย่างละ2นะฮะก็วันนี้ก็เลยมาดัดฟัน
เดี๋ยวเขาก็เชื่อหรอก พูดเป็นตุเป็นตะ
<laughs> พูดขนาดนี้คงจะเชื่อกันใช่ไหมไม่ใช่คุณผู้ชมก็คือเมื่อกี้ผมกับพี่น็อตน่ะก็คือว่าเราไปทำธุระกันมาแล้วเรากำลังจะกลับพอดีแต่ไปเจอร้านร้านหนึ่งครับผมพี่ก็คือว่าแบบขี่ผ่านปุ๊บแบบอย่างนี้เลยแบบปวดตาพี่เตะตาผมเลยอ่ะ
ขับชนแมลง
ไม่ได้ขับชนแมลงพี่
อ้าวแล้วอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้อ่ะพี่ก็คือโหผมต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบโคตร Amazing มากพี่ก็เมื่อกี้ขับผ่านป้ายร้านร้านหนึ่งครับผมพี่
อ่า
เฮ้ยพูดขนาดนี้แล้วพี่ผมว่าไปดูกันดีกว่าเนาะคือว่ามันจะเตะตาผมขนาดไหนไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงตามผมมานี่อยู่นี่เลยตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมก็นี่เลยครับผม <laughs> ราเมนครับผม19 บาทโคตรถูกและต้องบอกเลยว่าร้านเนี่ยเขาไม่ใช่แบบเป็น19 บาทที่แบบเป็นชามเล็กๆนะพี่นี่คือเป็นชามปกติเลยชามใหญ่เลยนะฮะไม่ใช่มีแค่ราเมนครับผมพี่มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ นี่เลยครับผมคุณผู้ชมไม่ใช่มีแค่ราเมนนะครับผมมีสปาเกตตี้ด้วยนี่ฮะ3เมนู3รสครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกับพี่เจ้าของร้านกันดีกว่าปะไปครับผม พี่สวัสดีครับเมื่อกี้เห็นแบบขี่รถผ่านมาเห็นราเมน19 บาทอันนี้จริงไหมพี่ผมอยากรู้ว่า19 บาทนี้มันชามประมาณไหนพี่
19 บาทเท่านี้นะครับ
อ๋ออันนี้เลยเหรอคุณผู้ชม19 บาทโอ้เยอะนะไม่ใช่แบบชามเล็กๆนะครับผมนี่คือชามใหญ่มากอันนี้เป็นครีมซอสสปาเกตตี้ครีมซอสครับผมอุ้ยใหญ่นะอุ้ยเยอะเยอะมากคุณผู้ชม19 บาทคือคุ้มอ่ะผมบอกเลยว่าคุ้มมากราเมนนี่มีทั้งหมดกี่น้ำครับผมพี่
อ๋อมีน้ำให้เลือกสองแบบครับมีมิโซะซุปแล้วก็มีโชยุน้ำดำ
อ๋อมิโซะซุปกับโชยุน้ำดำเอางี้ผมเอาอย่างละ5ครับผมพี่สปาเกตตี้มี3ซอสใช่ไหมผมพี่
สปาเกตตี้มีครีมซอสมะเขือเทศแล้วก็ AOP ผัดกระเทียมพริกแห้งครับผม
โอเคพี่เดี๋ยวผมเอาสปาเกตตี้อย่างละ3อย่างละ3จานเลยอันนี้เป็น9อันนี้10เป็น19 19จานจัดเลยครับผมพี่ขอบคุณมากครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเมนูอาหารกันครับผมไป โอ้โหพี่ผมยังตะลึง19 บาทนี่คือแบบโคตรถูกเลยนะฮะ อันนี้คือข้างหน้าผมยังไม่พอคุณผู้ชมดูข้างหลัง ก็ <laughs> ตอนแรกเราคงคิดว่ามันไม่ใช่อย่างเป็นชามแบบใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมโอ้โห ยอดก็เยอะเลยเราเริ่มกินเลยดีกว่าไหม
ได้ครับ
มาผมกินเลยเอาข้างหน้าผมเลยครับผมนี่ครับผมผู้ชมสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะฮะอุ้ยซอสแบบข้นเลยพี่อุ้ยตักขึ้นมาแบบกลิ่นซอสคือแบบพ้นจมูกเลยอ่ะโอ้ผู้ชมดูดิโคตรเยอะ19
ดัน
บาทคุ้มเกิน อร่อยชาติโคตรอร่อยเลยพี่โอ้รสชาตินี่เปรี้ยวนำหวานตามครับผมอันนี้คือเป็นผักที่เขามาใส่กินพร้อมกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ยแล้วมีนี่ด้วยพี่
กรอบ
ขนมปังกรอบ โอ้ โห ตอนแรกเห็นแบบเป็นก้อนนึกว่ามันจะน้อยๆแต่พอแบบกินไปพี่ไม่น้อยใช่เยอะมากครับผม
ใช่
ผมกล้าพูดเลยว่าในโลกนี้ไม่มีที่ไหนถูกแล้วก็อร่อยขนาดนี้แล้วก็ให้เยอะขนาดนี้19 บาทสปาเกตตี้นะหมดแล้วครับคุณผู้ชมจานแรกไม่ไหนดีพี่
ไว้ไหนดีไว้ต้องเก้าอี้นั่นแหละหาที่เก้าอี้
มาต่อราเมงครับผมคุณผู้ชมโอ้ยพี่ผมยังอึ้งเลยนะเนี่ย19 บาทดูดิอุ้ยมันเยอะเกินกำไรมาจากไหนอ่ะโห โอ้ยราคาปริมาณกับรสชาตินี่คือแบบมันสวนทางกันมันหักดิบกันเลยอ่ะอันนี้คือเกินคุ้มค่าจริง มาต่อกันครับผมผัดพริกแห้งแฮมไก่นะฮะโคตรน่ากินเลยใส่ไปครับเหมือนเดิมครับผมใส่ไปฮะ นี่ครับผมพี่ผมแบะให้ดูนะครับผมว่าเส้นเยอะขนาดไหนนะฮะเต็มจานอุ้ย19 บาทเอาจริงอ่ะผมสามารถแบบมาฝึกซ้อมมากินได้เลยนะแบบ
เพราะมันอร่อยด้วยอะ
ใช่แบบไม่ต้องกลัวว่าจะเสียงบแพงอ่ะแล้วอร่อยไปด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ อันนี้คือแบบมีความมันแล้วก็หอมกลิ่นพริกมากผัดแบบแห้งๆเลยกลิ่นพริกเด่นมากตัวนี้ มิโซะซุปเรากินไปแล้วพี่เดี๋ยวเหลือน้ำดำน้ำดำมีตัวนู้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ นี่ครับผมผู้ชมโชยุน้ำดำนะครับผมราเมน ตัวนี้มีรสชาติกว่าไอ้มิโซะซุปอีกพี่ โอเคผู้ชมตอนนี้ก็กินครบทุกเมนูแล้วนะผมเดี๋ยวที่เหลือผมขอแบบโซโล่เลยพี่กินแบบตามใจผมเลย เริ่มเผ็ดละเริ่มแสบ
น้ำ
ใช่หิวน้ำเรายังเพิ่งกินน้ำเราไม่มีน้ำเลยพี่
เออ
พี่ครับ เริ่มเผ็ดพี่เริ่มเผ็ดทางร้านมีเมนูน้ำไหมมีน้ำอะไรบ้างนะพี่
มีน้ำสี่เมนูครับมีโค้กบ๊วยเลมอนครับชามะนาว
ครับผม ชามะนาว
น้ำมะพร้าวน้ำมะม่วงครับ
เอาทั้งหมดนั่นแหละ
เอาหมดเลยเหรอสี่แก้ว
ได้ครับ
จัดมาผมพี่
ได้
ขอบคุณมากครับผม
ดีครับ
ขอบคุณมากครับลุยกันต่อ
น้ำมาแล้วครับ
เฮ้ยมาแล้ว
บ๊วยกับบ๊วยเลมอนครับ
โอ้โคกบ๊วยเลมอนอันนี้คือชามะนาวโอ้ยมีบ๊วยด้วยข้างในนะครับคุณผู้ชมโอ้คุณผู้ชมมีบ๊วยด้วยนะครับผมข้างในนี่นะฮะสี่ลูกเลยนะฮะมาชิมดูหน่อยมา ที่แรกเลยผมงงตอนแรกมาตกใจน้ำอะไรน้ำบ๊วยโคกบ๊วย
ไว้มะนาว
อันนี้เป็นชามะนาวนะคุณผู้ชมก็คุณผู้ชมคงคิดว่าชามะนาวตัวเนี้ยมันก็คงไม่แตกต่างจากที่อื่นใช่ไหมเดี๋ยวผมลองดูมันแตกต่างไหม อ๋อ เป็นชื่อที่เหมือนกันแต่รสชาติโคตรแตกต่างมันเข้มข้นมากพี่มันเข้าถึงของแบบชามะนาวอ่ะมา
เปรี้ยวลึก แล้วมี
น้ำสองแก้วด้วยครับ
มีน้ำมะม่วงนะพี่ ชิมเลย โอ้โหพี่เป็นน้ำมะม่วงที่แบบเหมือนกินมะม่วงจริงๆอ่ะรสชาติมันเหมือนน้ำมะม่วงดอกไม้อะพี่มันมีความเปรี้ยวแล้วหอมแล้วมีความหวานโคตรดีเลยอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยพี่
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
ต้องน้ำชลกเลย
อันนี้กินแล้วแบบสดชื่นแต่ว่าต้องกินช่วงอากาศร้อนๆตอนนี้หวานสดชื่นเลย โอ้โหคุณผู้ชมครับผมดูกองจานฮะจานละ19 บาทดูดิครับผมเฮ้ยกินเยอะๆนี้ไม่รู้สึกว่ามันกระทบกระทั่งครับกระเป๋าผมเลยอ่ะมาฮะมาครับผม
ต่อให้อย่าทิ้งไว้นานรสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมครีมซอสยังแบบมันหอมเส้นก็ยังนุ่มเหมือนเดิม
คนเดียวเลยครับเนี่ย
แบบนึงนะพี่กลัวผู้ชมไม่ได้ยินรถเสียงดังมากพี่ว่าอะไรนะพี่
ป่าตกใจครับไม่คิดว่าจะกินหมดนึกว่าจะสั่งมาถ่ายรูปเฉยๆเหมือนนักรีวิวคนอื่น
อ๋อเมื่อกี้พี่ว่าผมเหมือนแบบว่าสั่งมาเยอะหรือแบบมาถ่ายรูปเหมือนนักรีวิวคนอื่นเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ได้คิดว่าจะกินหมด เยอะมากเลยนะ
ครับผมแต่พี่ก็ให้เยอะจริงนะวันนี้
นี่กินคนเดียวเองจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมพี่นี่กินเนื้อตากล้องผมยังไม่กินเลย กล้องผมยังไม่ได้กินเลยตอนนี้ผมยังรู้สึกว่าผมยังสามารถกินได้อีกสักนิดนึงอ่ะพี่เมนูนี้แบบมันกินเยอะไปแล้วอ่ะผมอยากรู้ว่าเมนูของทางร้านเวลาคนมากินเนี่ยมีเมนู signature ของทางร้านไหมพี่แบบคนมาคือต้องสั่งเลยมีไหม
มีครับได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับเอาให้เผื่อให้ที่ว่างในกระเพาะ
ได้เดี๋ยวยังไงให้พี่แนะนำมาให้ผมเลยกันนะพี่
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากนะผมขอบคุณมากครับครับอีกประมาณ2คำสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราก็รอเมนูเซตต่อไปกัน หมดแล้ว เดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวเราไปรอดูหน้าตาเมนู signature ของทางร้านว่าพี่เขาจะจัดอะไรมาให้เราแบบแล้วก็เยอะขนาดไหนน่ากินขนาดไหนไปดูกันครับผม โอ้คุณผู้ชมมาแล้วครับผมโอ้โหพี่คือพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจัดมาให้เอาให้พื้นที่กระเพาะที่เหลือให้มันเต็มนะครับผมแค่19ชามก็จะเต็มแล้วนะและอันนี้คือผมว่ามีล้นอ่ะเยอะมากแต่ว่าแต่ละเมนูนี้คือโคตรน่ากินเลยพี่มีอะไรบ้างผมไม่รู้เลยเดี๋ยวผมถามพี่เขาดีกว่าไหมให้พี่เขามาบอกดีกว่าไหมพี่ผมรบกวนหน่อยครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่เดี๋ยวผมขอรบกวนพี่มารีวิวช่วยกันหน่อยพี่เดี๋ยวเริ่มจากข้างหน้าของผมเลยครับนี่คือเมนูอะไรพี่
อ่า อันนี้เป็นตอน signature เมนูครับผมเป็นสุกี้
อ๋อเป็นสุกี
ใช่บวกความเป็นไทยกับญี่ปุ่นนิดๆอย่างเงี้ยครับผม
้ แล้วมีชีสด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับราดชีสข้างบนแล้วก็มีสาหร่ายญี่ปุ่นน้ำจิ้มจะเป็นสูตรเต้าหู้ยี้ซึ่งเราใช่เรามาผสมกับเทอริยากิก็เลยกลายเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยด้วย
เต้าหู้ยี้ มาฮะผู้ชมเดี๋ยวรอนะผมอันนี้คือน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้นะครับผมราดเลยนะ ช่ำๆ ขอบคุณครับ
ครับผม
มาผู้ชมอ๋อมีสาหร่ายด้วย โอ้ยกลิ่นของไอ้เต้าหู้ยี้คือเด่นมากชัดเลย
สูตรโบราณใช่ครับ
รสชาตินี่คือแบบแปลกใหม่มากพี่มีทั้งชีสแล้วก็สาหร่ายญี่ปุ่นคือแบบกินเข้าไปแบบมันดังแบบกรึบกรึบด้วยมันต้องบอกว่าไงอ่ะคือแบบมันดีมากแล้วก็น้ำจิ้มอ่ะของพี่อ่ะคืออันนี้เป็นของสูตรของร้านพี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ก็คือทำมา
ทำเองเลยเป็นสูตรของทางร้านเลยโคตรอร่อย
ครับ
วางอีกคำนึงนะคุณผู้ชม โอ้ย โคตรเข้มข้นเฮ้ยพี่เดี๋ยวเมนูต่อไปครับผม
เป็นอันนี้เหรอครับเป็น signature ของร้านข้าวซอสลูกครึ่งไทยเกาหลี
ลูกครึ่งอีกแล้วเหรอพี่
ลูกครึ่งเพราะคอนเซ็ปต์เราคือลูกครึ่งเราก็เลยทำข้าวลูกครึ่ง
แล้วพี่เป็นลูกครึ่งไหม
ใช่ครับ
พี่เป็นลูกครึ่งอะไรครับ
มีสี่ชาติครับไทยญี่ปุ่นเกาหลีจีน
เกาหลี โอ
ก็เลย้เอามาทำเป็นรวมเป็นอาหาร
ย อ๋อก็เลยเอามาเป็นอาหารลูกครึ่ง
ก็เป็นคอนเซปต์ร้านใช่ครับ
สุดยอดมากอันนี้ยังไงครับผมพี่
อันเนี้ยด้วยความที่ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อทานกิมจิทุกวันเลยครับแล้ววันไหนที่ไม่มีกิมจิเนี่ยเขาสามารถบอกว่าเอาแกงส้มมาทานก็ได้
แกงส้มอ๋อรสชาติมันคล้ายๆกับกิมจิ
ใช่แกงส้มไทยนี่แหละ น่าจะเป็นในความรู้สึกของเขามันทานแทนกันได้เขาก็เลยจำได้เราก็เลยเอามาทำเป็นอาหารจานนี้ขึ้นมาซึ่ง
ความรู้สึก อืม
รวมความเป็นไทยกับเกาหลีเข้าด้วยกันและด้วยความเหมาะสมก็เลยเอามาทานกับไข่เจียวชะอมซาเลอ
อืม อืม
ให้มันกลมกล่อม
ต้องลองอันนี้เป็นหมูใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้ผู้ชม อืม อืมอืม
มันจะงงๆหน่อยนะรสชาติมันจะแบบแปลก
ใช่คือปกติอ่ะผมอ่ะไม่กินกิมจิเลยพี่ผมไม่ชอบเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันส้มๆเปรี้ยวๆอ่ะแต่อันนี้มีแบบเปรี้ยวหน่อยส้มหน่อยแล้วก็มีความเผ็ดด้วย
ๆอ่า มีความเป็นไทยกับเกาหลี
มีความเป็นไทยคือความเผ็ด
เป็นซอสเกาหลี
กินได้กินได้นี่ผมกินได้เลย เมนูต่อไปพี่
ต่อไปเป็นญี่ปุ่นกันแล้วกันอันนี้เป็นข้าวน้ำพริกกะปิวาซาบิ
น้ำพริกกะปิไอ้นี่ก็เป็นเมนูไทยไหมพี่หรือลูกครึ่งอีกไหมเนี่ยตัวนี้
ครึ่งครับเป็นเครื่องญี่ปุ่น
ลูกครึ่งอีกแล้วเหรอ
มีความเป็นวาซาบิอยู่ในซอสของน้ำพริกกะปิ
อ๋อวาซาบิ อ๋อในซอสของไอ้น้ำพริกกะปิเลย
ใช่มันจะไปปลายลิ้นว่ามันมีความเป็นวาซาบิขึ้นจมูกนิดๆเลยนะเราไม่ได้เอามาให้มันแรงมากนะแต่ว่ามันไปด้วยกันได้
อุ้ย เหรอ โอเคเดี๋ยวผมขอลองดูนะพี่ว่ามันจะมีกะปิไงวะ ไม่ได้กลัวเลย อร่อยมาก แต่ว่าที่รสชาติมันเด่นชัดคือน้ำพริกกะปิแต่ว่า
ใช่ครับ วาซาบิ
วาซาบิยังไม่ขึ้นเท่าไหร่
ใช่ไปลิ้นเราเน้นความเป็นไทยซะมากกว่าแล้วเราก็เอาอย่างอื่นมาเจือคอนเซ็ปต์
ไปปลายลิ้น ที่เด่นชัดเนี่ยเป็นตัวน้ำพริกกะปิส่วนตัววาซาบินี่คือมันจะตามมาทีหลังไปปลายลิ้น
นะครับ ได้
ว่าพี่อร่อยนะรวมๆนี่ผมว่าดีเลยนะก็สังเกตว่าเมนูร้านพี่เนี่ยคือแปลกใหม่หลายเมนูมากผมแปลกใจตั้งแต่ไอ้น้ำโค้กสับประหลาดพี่ละ
โฮกวยเลมอน
<laughs> อันนั้นยอดเลยพี่ เมนูต่อไปครับผม
ได้ครับ
มาพี่อันนี้คือเมนูอะไรครับผม
มัสมั่นไก่หม่าล่าครับ
มัสมั่นไก่มาล่าเอาอันนี้ไปทางจีนเลยดิมาล่า
ก็คือเอาไทยกับจีน
ไทยกับจีน
มารวมกันเพราะว่ามัสมั่นนี้เป็นอาหารไทยที่ชื่อดังก้องโลก
เป็นอาหารไทย แกงมัสมั่น
แล้วเราก็เอามาผนวกกับความเป็นจีนความเป็นหม่าล่าเข้าไป
รสชาติแกงมัสมั่นคือคำแรกคือชัดเด่นเลยแต่ความเผ็ดจะค่อยๆเริ่มมาเรื่อยๆเหมือนเมื่อกี้วาซาบิมาปลายๆอร่อย
หม่าล่าไปปลาย ได้ครับ
มาพี่เมนูสุดท้ายแล้วนี่คืออะไรครับผม
อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าครับผมเกี๊ยวซ่าหมูกุ้งแล้วก็เป็น
อ๋อเป็นหมูกับกุ้ง
นะครับซอสจะเป็นราสเบอร์รี่ครับ
ราสเบอร์รี่เฮ้ย
อันนี้ทำเองครับราสเบอร์รี่ครับ
ปกติเป็นโซยุ
นะครับมันรสชาติมันเค็มมีความเค็มอยู่แล้วแล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวหวานด้วยซอส
อ๋อมาผู้ชมนี่นะซอสราสเบอร์รี่นะครับผม อืด
เป็นหมูพริกไทยดำ
โอ้ยร้อนๆเลยโอ้ยชิ้นยืดมาก คุณผู้ชมโอ้ยดูนะครับคุณผู้ชมหมูชิ้นใหญ่มากอันนี้คือเต็มเลยนะในเกี๊ยวซ่า คือปกติแล้วอ่ะเกี๊ยวซ่าเนี่ยกับชีสมันก็ผมก็เห็นหลายๆร้านก็มีเหมือนกันพี่แต่ความที่แบบมันแปลกใหม่แล้วมันแบบโคตรจะลงตัวนี่ซอสราสเบอร์รี่
ได้ ครับได้ ครับ
โหอร่อยจริงคือแบบเป็นมิติใหม่เลยเดี๋ยวมาลองกุ้งดูพี่ โอ้ย อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยพี่
อร่อย
คือร้อนครับผม
อร่อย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 
อร่อยอร่อย แต่เพิ่งทำมาไงมันร้อนแต่กินแล้วอร่อยนะคือผมกินไปผมก็แบบสงสัยไปคือผมอยากรู้ว่าสปาเกตตี้และราเมงของพี่เนี่ยพี่ขายยังไง19 บาทพี่เอากำไรมาจากไหนอ่ะ
ก็เมื่อก่อนเคยมีเงินอยู่เศษเหรียญนะครับ15ไม่ถึง20 บาทนะ10กว่าบาทเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถซื้อข้าวกินได้เลยหมายถึงว่าอาหารที่แบบเป็นจานนะไม่ใช่ข้าวเปล่านะ
ครับผม
เราก็แบบโหซื้ออะไรกินไม่ได้เลยเราทำไงวะถ้ามีโอกาสแล้วเรามีโอกาสทำได้เนี่ย เราก็ทำอาหารที่อยากทำอาหารดีๆที่ราคาไม่แพงไม่แพงจริงๆอ่ะให้คนที่แบบเขาไม่มีจะกินเหมือนเรา ตอนนั้นพูดได้ตอนนั้นก็แบบก็แย่ให้แบบผ่านวันที่มันลำบากแย่ๆของเขาไปได้อะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็นึกถึงว่าไม่ต้องรอให้แบบโหรวยมหาศาลแบบทำได้ตอนไหนก็ทำเลยเงี้ยเราก็เอาเลยดีกว่าทำเลยดีกว่า
โอ้นี่เป็น story ของพี่เลยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ อันนี้เรื่องจริงครับว่ามีเศษเหรียญอยู่ในบาทเนี่ยแล้วก็แบบโอ้โหทำไงดีว่ามีเหรียญในมือนะ
นี่คือเรื่อง ข้าวก็ซื้อไม่ได้
ซื้อได้แต่ข้าวเปล่าซื้อได้แต่ว่ามันซื้อได้ข้าวเปล่าแล้วก็แบบมันกินอาหารที่แบบให้เรารู้สึกดีด้วย
พี่คือราคา19 บาทนี่มันเป็นโปรโมชั่นเหรอครับหรือว่ามันมีวันหมดเขตของราคานี้ไหมพี่
ตอนแรกอะคิดไว้ว่าทำเป็นโปรโมชั่นช่วง1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม
2 ทุ่มก็คือ1
ครับ
ชั่วโมง
ใช่แต่ว่าพอขายไปเรื่อยเนี่ยแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือบางทีน้องๆเด็กๆเลิกเรียนมาก็มาถามพี่ขายหรือยัง บางทีคุณป้าเขาแบบเลิกงานดึกเนี้ยแล้วก็มาถามว่าขายไหมเวลานี้เราก็เลยมาถามตัวเองกับน้องๆว่าแบบจริงเราอยากจะทำอะไรมากกว่า
อ่า อืม อืม
คิดว่าจะขายไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มเมนูอาจจะเป็นเมนูใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนไป
ในราคา19 บาท
ในราคา 19 บาทนี้
โอ้
ถ้ายังไปไหวอยู่นะถ้ายังทำแบบแล้วมันไม่เกิดเหตุอะไรขึ้นไปก่อนนะเราก็จะทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือผมตัดเรื่องราคาไปเลยนะพี่ที่ผมจับจุดสังเกตได้คือพี่เนี่ยทำด้วยใจพี่จริงๆอันนี้พี่จะถามใจตัวเองก่อนใช่ไหมว่าพี่ทำเพื่ออะไร
ใช่
พี่ตั้งใจจะขายให้คนได้มากินหรือว่าเอากำไรแต่ผมที่ผมจับความรู้สึกพี่ได้คือพี่อยากจะขายมากกว่าให้คนได้เข้ามากินคนที่ไม่มีตังค์ซึ่งราคาสปาเกตตี้และราเมงเนี่ยถ้าเป็นทั่วๆไปนะถ้าผมเปรียบเทียบได้คือโหในปริมาณเท่านี้แล้วแบบรสชาติแบบนี้คือแบบไม่ต่ำกว่า100อะพี่อันนี้คือคุ้มสุดๆเลยครับพี่
ใช่ ในจุดหนึ่งคือความอยากกินเนี่ยส่วนหนึ่งนะยกไปนะแต่คนที่ไม่มีกินจริงๆอ่ะ
อืม
มันคนละเรื่องเลยนะแต่ว่ามีเท่านี้กินได้แล้วกินของที่อร่อยด้วยดีๆนี่คือเรื่องสำคัญกว่าสำคัญกว่าความอยากที่แบบอยากกินยกไว้แต่มีอยู่แค่นี้แล้วไม่รู้จะกินอะไรเลยไอ้สำคัญกว่า
อืม
นี่เรื่องใหญ่
ยอดพี่ได้ใจผมมากเลยผมขอควักหัวใจดูหน่อยพี่ทำด้วยอะไรเนี่ยหัวใจหล่อมากหน้าตาก็หล่อแล้วนะคุณผู้ชม
โอ้โหลองดูหล่อนะขอบคุณมากครับ
<laughs> ดูหล่อหล่อจริงครับผมโอเคครับพี่ก็สุดท้ายนี่เดี๋ยวผมให้พี่ฝากร้านนะครับ
ก็คือในเพจแล้วก็ใน IG นะครับจะเขียนว่า Sohn food นะครับร้านจะอยู่ใกล้ๆสี่แยกเซ็นทรัลพระราม 9มาทางตลาดอยู่เจริญนะครับอาจจะลำบากนิดนึงตรงที่ไม่มีที่จอดรถอาจจะต้องจอดตามห้างแล้วก็เดินมันนิดนึงครับ
ก็ยังไงคุณผู้ชมก็ตามกันมากินร้านพี่เขาเยอะๆเลยนะครับผมพี่เขาจะได้ทำเมนูอื่นๆด้วยชามละ19 บาท
นะครับจะพยายามทำออกมา
ซึ่งผมน่ะจะได้มากินบ่อยๆด้วยผมไม่ต้องไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วพี่คือมันคุ้มกับบุฟเฟ่ต์มากเลยนะโอเคครับคุณผู้ชมยังไงก็มาตามกินร้านพี่เขากันเยอะๆด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมขอบคุณมากนะพี่
ขอบคุณมากครับ ครับครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ